วันนี้ว่ากันด้วยเรื่องของลูกซอง เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ Attack on Titan นะครับ นี่มีโลโก้ผ่าพิพับไททันผ่าพิพับผ่าพิพับทุย ผ่าพิภพไททันด้วยนะครับ เป็นอีกหนึ่งการ collab ที่ต้องเรียกว่าดีที่สุดของ Free Fire เลยก็ว่าได้นะ skin นี้มาในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ คือปีนั้นน่ะมันมีทั้งไททันแล้วก็มีทั้งไซตามะมา collab ด้วยนะครับ เรียกได้ว่ากระแส Free Fire เนี่ยพุ่งปรี๊ดพุ่งปรี๊ดเลยนะฮะตอนนั้น skin นี้ผมสุ่มมาในราคา สามพันห้าร้อย เพชรหรือประมาณ หนึ่งพัน บาทนะครับ พอมาย้อนนึกดูเนี่ยก็คิดถูกแล้วที่สุ่มเก็บไว้ เพราะจนถึงปัจจุบันเนี้ยมันยังไม่เคยกลับมาอีกเลยนะครับ และคาดว่าน่าจะเป็นของ rare อย่างนี้ต่อไป เพราะมันไม่สามารถกลับมาได้เนื่องจากติดลิขสิทธิ์ไปแล้วนั่นเองนะฮะ ค่าสถานะของปืนนี้นะครับ ตอนที่มันมาแรกๆเนี่ยผมไม่ค่อยชอบเลยนะ เพราะว่ามันบวก damage สองเจาะเกราะหนึ่งลบ reload นะครับ ลบ reload เนี่ยมันทำให้ปืนลูกซองยิงช้าในเวลาที่เราปะทะกับศัตรูระยะใกล้เนี่ยอาจจะทำให้เราเสียเปรียบได้ แต่ข้อดีมันคือยิงแรงมากครับ เพราะว่า damage สองนี่คือสุดและของลูกซอง แถมยังยิงทะลุเกราะเข้าไปอีก มันก็เลยเป็นลูกซองที่ออกแนวบ้าพลังนะครับ โดดเข้าไปชาร์จจ่อยิงหวังผลได้แน่นอน แต่ถ้าใครที่ชอบสายลั่นเนี่ยอาจจะไม่ค่อยถูกใจ skin นี้นะฮะ อีกหนึ่ง
Okay.
skin นะครับที่มันมาในกิจกรรมคราวนี้ก็คือ พี เก้าสิบ ครับ พี เก้าสิบ Attack on Titan นี่มีโลโก้เหมือนกัน เป็น skin ที่ rare พอกันเลยนะ แต่ว่า skin เนี้ยไม่ค่อยนิยมใช้เพราะว่ามันบวกเจาะเกราะหนึ่งลั่นหนึ่งลบเคลื่อนที่ฮะ ในปัจจุบันเนี่ยมันมีลั่นสองออกมาหลายปืนแล้วคนก็เลยย้ายไปเล่นลั่นสองกัน ลั่นหนึ่งก็เลยไม่ค่อยมีคนสนใจ ตัวปืนเนี่ยก็ยังมีเอกลักษณ์ของไททันนะครับ เป็นลาย paint แต่ว่ารูปทรงเนี่ยเหมือนเดิมนะ เป็นแค่ปืน paint ลายเฉยๆ แต่ถ้าใครมีอยู่ในคลังเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งกระบอกที่ rare นะครับ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะไปเล่นย้อนความหลังกันสักหน่อยกับลูกซองไททันนะฮะ skin นี้ผมเคยเล่นแต่ใน สี่ วี สี่ นะครับ ในโหมดทั่วไปเนี่ยผมไม่เคยใส่ไปเลยนะ เพราะว่าชอบเล่นปืนที่มันมีลั่น ก็เลยไม่ได้สนใจปืนนี้เลย เดี๋ยวเราไปดูกันสักหน่อยนะครับ วันนี้ชุดที่ผมใส่เนี่ยจะเป็นชุดมิคาสะด้วย เป็นอีกหนึ่งชุดที่เขา collab คู่กันนะครับ มาในกิจกรรมในปีเดียวกันเลยช่วงนั้นคือของไททันเนี่ยเท่หลายชิ้นเลยนะครับ ใครที่ทันเนี่ยถ้ามีเก็บไว้เนี่ยผมบอกได้เลยนะ ว่าตอนนี้มันจะเป็นของที่มีค่าแน่นอนในปัจจุบันนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวไปชมกันครับมิคาสะกับลูกซองไททันวันนี้จะไปลากหัวคมๆได้สักกี่คน พร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยจ้า วันนี้ลงกันที่โหมดทั่วไปแบบเจ้มจนเหมือนเดิมนะครับ ใครที่ยังไม่ได้เล่นเนี่ยรีบเลยนะ เพราะว่าเขากำลังจะเอาออกแล้วนะครับ อีกวันสองวันก็น่าจะเล่นไม่ได้แล้ว ส่วนตัวผมอ่ะอยากให้โหมดมันอยู่ถาวรไปเลย แล้วก็เพิ่มคนเข้ามาสัก ห้าสิบ คนต่อรอบอ่ะ รับรองคนกลับมาเล่น Free Fire เยอะขึ้นแน่นอน เชื่อผม จี เอ็ม แล้วก็ไม่ต้องแยกคอมกับมือถือด้วยนะ ให้บวกกันนัวๆไปเลยนี่แหละ เกิดมาปุ๊บบวกกันปั๊บ มีแต่คนจะแห่เข้ามาเล่นนะครับ เฮ้ย ข้างหน้า เหมือนจะซัดกันแล้ว จังหวะนี้มิคาสะ ขออนุญาตเข้าไปสำรวจ วิโดดยิงกันใหญ่เลย ลาดไปก่อนหนึ่งคิว <laughs> ใครยิงล้มไว้ไม่รู้ ลาดชาวบ้านคืองานของเรา ได้แล้วหนึ่งตัว ไอตัวที่ยิงไว้ผมว่ามีเครื่องกันบ้างแหละ อุ๊ย พุ่งมาอย่างนี้ เอาโดนนะ โดนนะจ๊ะ นี่เป็นไง ซองไททัน แรงนะ ทำเป็นเล่นปุย ถึงจะไม่ได้จับมาหลายปี แต่ก็ยังยิงดีอยู่ ยิงดีแบบแรงๆ แต่ว่าไม่ลั่นนะครับ ต้องปรับตัวนิดนึง ถ้าเคยเล่นซองลั่นมาก่อนเนี่ย รู้สึกได้เลยว่าอืดแบบเห็นได้ชัด เฮ้ย อีกสองคนข้างหน้ายำมันเพื่อน หัวโยก เพื่อนชื่อหัวโยก หัวเราหรือหัวเขา แปลงร่างเป็นกระสือเหรอ ชีวิตยังมีค่า อย่าซ่ากับมิคาสะ เฮ้ย มีเสียงอีกตัว เสียงใครเมื่อกี้ เสียงเพื่อนนี่หว่า นึกว่าเสียงศัตรู เพื่อนพาหลอน วันนี้กดสุ่มทีมสี่มานะครับ เจอกับราชา เจ็ดคิว หัวโยก แล้วก็ดรีม ชื่อแต่ละคน เท่ๆทั้งนั้น เฮ้ย แล้วยืนนิ่งแบบนี้ เดี๋ยวผมโชว์ไฮไลท์ให้ดูนะฮะ <laughs> เป็นไง ไฮไลท์ลูกซองไททันตัวตึง ดึงหัวแตก อ้าว แล้วดีม โดนอะไรแล้วน่ะ ช่วยด้วย โดนตรงไหน หัวโยกช่วยเพื่อนหน่อยเร็ว นี่ มีตั้งไอวอลปิดด้วย เป็นไง เป็นจัดนะเนี่ย นี่มันสเต็ปพระเจ้าส่งมาเกิด อ้าว ช่วยยังไงให้เพื่อนแตกอีกรอบ โดนอะไรเนี่ย ไอตัวบ้านนู้นเหรอ สับสวนไปเด อย่าไปหยอง สับสวนไปเด ล่วงหนึ่ง อ้าว ไม่มาช่วยด้วย ตายฟรีนะบอกเลย อีกตัวหนึ่งอยู่หลังไอวอล ไอวอลสีทองนี่มันเด่นดีจริงๆ ระยิบระยับ เป็นประกาย glitter เฮ้ย มาซ้าย ดึงสวนไปเด แปะหัวนะ เอาดิ หยอดระเบิดขนไก่ไปคุยด้วย เหมือนจะเควียงสวนมานะไอ้นี่ ผมว่าเขาน่าจะดันมาสามนะ เราต้องถอยก่อนแล้วแหละหัวโยก หัวโยก มาทางนี้เพื่อน ถ้าอยู่ตรงนั้นต่ออ่ะ ได้โยกแน่นอน เอ้า หัวโยกตายไปแล้วนี่หว่า หัวโยกแตกตอนไหน โอ้สภาพ วีกษาคนเดียวเลี้ยวเลย ผมเลี้ยวเลย ผมเลี้ยวเข้าบ้านฟาร์มมาเดี๋ยวไปชุบเพื่อนก่อน เมื่อกี้ยังมาสี่แต่ตอนนี้เหลือหนึ่ง ชุบเพื่อนแป๊บ เฮ้ย ยืนนิ่งเหรอ ยืนนิ่งเหรอ ไอวอลปิดแบบนี้มันต้องทำลายไอวอลก่อน เจอระเบิดน้ำกรดไปหนึ่งลูก ออกมามอบซะเถอะ ออกมามอบซะเถอะเป็นไงแรงนะขอให้ได้จอจอเถอะ damage สองมีสะดุ้งแน่นอน ฟื้นขึ้นมาให้หมดเพื่อนแต่เบอร์สองรู้สึกจะกดออกไปแล้วนะชุบไม่ได้ เฮ้ยล่างบานใครยิงอะไร ยิงอะไรจ้าหนูหนู <laughs> วิ่งมาตายซะงั้น เฮ้ยมาอีกหนึ่ง เฮ้ยมันแรงจริงเว้ยเริ่มมันแล้ว ยืนนิ่งเหรอเกาะเกิดกระจุยกระจายหมดอะ ระยะนี้ในบ้านสู้เขายากนะซองไททันเนี่ย เห็นมันยิงช้าๆแต่ว่ามันแรงนะทั้ง damage ทั้งเจาะเกาะ เอา ระเบิดสี่ ล้มอีกแล้ว ชุบอีกรอบ ชุบแล้วชุบอยู่ชุบต่อ ชุบกันอยู่เนี่ยทั้งวันยังได้ ทำเลเราดีมากนะอยู่ตรงตู้ชุบพอดี ผมว่าเดี๋ยวมีคนแห่มาแน่เลย หุ้ย ยังไม่ทันขาดคำมาแล้วเหรอ อุ้ย โอ้ โดน เอส วี ดี แตกโอ้สภาพ อ่ะมาดูกันว่าน้องดรีมของเราจะกอบกู้สถานการณ์มาได้หรือไม่ยังไงครับจังหวะนี้อุ้มแหละ <laughs> อีหยังวะ ลงมายังไม่ทันทำอะไรเลยแตก โอ้ชีวิต กำลังมันเลยนะฝั่งนู้นก็เหลือเต็มตี้เลยแล้วอยู่ตรงนี้กันหมดเลยนะครับแม่ไม่เป็นไรหนุกดี เดือนนี้ช่อง PojzPlaza มียอดรับชมจากผู้ติดตาม ห้าสิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแต่คนที่ยังไม่ได้ติดตามก็มีถึง สี่สิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะเพราะฉะนั้นใครแวะเข้ามารับชมบ่อยๆรบกวนช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับจะได้ถึง สิบ ล้านซับไวๆนะครับ เดี๋ยวขอแก้มืออีกรอบนึงนะครับแม่จริงๆเมื่อกี้ก็กำลังมันเลยนะกำลังสนุกเลยคนกำลังเยอะแต่รู้สึกจะเยอะเกินไปหน่อยตุย รอบนี้เจอกี่ตี้ครับเนี่ยหนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดตี้แปด หนึ่ง แปด แปด สอง สิบหก แปด สาม ยี่สิบสี่ แปด สี่ สามสิบสองอ่าแต่มันมียี่สิบเก้าคนไงก็แปลว่าตี้อาจจะไม่เต็มสี่ อาจจะแบบเฉลี่ยกันไปน่าจะมีไอ้พวกกดหนึ่งสี่ลงด้วยแหละพวกห้าวไงเออเหมือนผมอะห้าวลงมาปุ๊บตุย เฮ้ยแต่มันจริงกดหนึ่งสี่ในหมวดนี้เดือดนะครับคนเขาวิ่งไล่ซัดกันอย่างเดียวเริ่มเกมวิ่งหาลูกซองเหมือนเดิมเกมนี้พาแจ็คกี้มาช่วยด้วยนะแจ็คกี้เพิ่งตื่น เฮ้ย มีเสียงคนเหรอมันขึ้นรูปรอยเท้าข้างในอะระวังนะในบ้านนั้นน่ะน่าจะมีมาอยู่ตรงนี้เพราะเมื่อกี้มันโชว์จุดตรงเนี้ย นั่นเสียงอยู่ตรงแจ็คกี้อ่ะถอยมาก่อน ไหวเปล่าไม่ไหวถอยนะ แจ็คกี้เปิดแล้วเว้ยจังหวะนี้มันต้องซ้อน มาตัวเดียวเหรอ ซองยาวยังไม่เจอ เอาคองซวงไปก่อนนะจ๊ะอุ้ยสวนด้วยไอ้นี่เป็นเว้ย พิ้วเว้ย โถมมันเลยแจ็คกี้กำลังซ้อน พิ้วหัวเราอะ พิ้วหัวเราอะ อ้าว เรียบร้อย ดูด้วยนี่ใครนี่แจ็คกี้นะตัวตึงระดับอบต.จริงๆผมไม่ค่อยอยากจะบอกประวัติแจ็คกี้เท่าไหร่นะครับแต่ว่าก่อนที่จะมาช่วยผมอัดคลิปเนี่ยแจ็คกี้เคยเป็นนักแข่งมาก่อนนะ เคยได้ถ้วยที่หนึ่งมาเลยนะครับตอนนั้นรายการเนี่ยเขาลงแข่งทั้งหมดทีมเดียวกรรมการเขาก็เลยให้ที่หนึ่งไปเลย มาดูซองกันนะครับและนี่ก็คือ skin เก่าซองไททันสุด rare rare จริงๆนะคือเขาไม่เอากลับมาอีกเลยนะครับไม่รู้ว่าในอนาคตเนี่ยมันจะมาหรือเปล่าแต่ผมว่ายากเพราะว่าข่าวข่าวมันเงียบหายไปหลายปีแล้ว จี เอ็ม ก็คงไม่เอากลับมาแล้วแหละเดี๋ยวเร็วๆนี้มันจะมี collab ใหม่ไงไอ้ ดาบพิฆาตอสูรภาคสองมันเคย collab ไปแล้วทีนึงแต่ตอนนั้นไม่ปังเพราะว่าเขาไม่ได้ทำชุดอะไรมาเยอะนะครับแต่ว่ารอบนี้เหมือนเขาจะปรับปรุงใหม่ทำชุดทำเอฟเฟกต์อะไรแบบสวยเลยอ่ะ ชุดนี้เป็นแบบ สอง ดี นะ สอง ดี ลายเส้นการ์ตูนเหมือนกับดาบพิฆาตอสูรเวอร์ชันอนิเมะเลยนะครับ ผมชอบชุดไออิโนสุเกะมากสวยอยู่ตัวเดียวเลยที่มันใส่หัวหมูป่าแล้วก็มีท่าทางประจำตัวด้วยนะครับเดี๋ยวต้องรอดูรู้สึกจะประมาณ เนี่ยช่วงปลายเดือนอาทิตย์หน้าก็น่าจะได้เห็นกันแล้วนะครับดาบพิฆาตอสูร เนซุโกะถือปืนละ ทันจิโร่ถือซองยาวเดี๋ยวดูเลยไล่หวดคน เอ๊ะแล้วตรงนี้มันไม่มีตี้แล้วเนี่ยเดี๋ยวผมต้อง ดันเข้าหน่อยนะครับคนไม่ลงหอนาฬิกาเขาน่าจะไปโซนในเมืองกัน วิ่งตามแจ็คกี้ไปแจ็คกี้เคลียร์ทางให้ ถ้ามาสองคนมันก็อัดง่ายหน่อยมาคนเดียวมันต้องสุ่มทีมนะถ้าเกิดสุ่มเจอทีมตึงก็สนุกไปเจอทีมเอ๋อก็เอ๋อไป เจอทีมเอ๋อก็เอ๋อทั้งทีมผมก็เอ๋อไปด้วย เฮ้ยโรงงานก็ไม่มีเลยเหรอนี่มันกลางวงแล้วนะเนี่ยเขาไปไหนกันหมด เออแต่หมดนี้กลางวงมันไม่ค่อยเดือดนะคุณผู้ชมมันจะเดือดขอบวงนี่ตามมาแจ็คกี้เดี๋ยวเราไปโซนโพชินก ผมว่าตรงนี้น่าจะมีคือถ้าไม่มีก็ไม่รู้ไปไหนแล้วแหละมันเหลือตั้งสิบสี่คน ขึ้นมา ไม่ขึ้นเหรองั้นไปเจอกันข้างหน้าแงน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 อุ้ยนี่ไอวอเต็มเลยจังวันนี้ อุ้ยล้อเบี้ยว ล้อเบี้ยวมันต้องโดดสวนล่วงไปหนึ่ง แรงนะจ๊ะเป็นไงระยะไกลๆนี่ไม่ต้องพูด ตายแน่นอน ซองไททันถึงจะไม่ลั่น แต่หวังผลได้นะจ๊ะเอาติดโล่ลาก่อย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ยืนทำไร ยืนทำไรเฮ้อ เคาะล่วงหมดนะ ตัวละแปะสองแปะ เนี่ยใกล้ๆนี่ผมบอกเลยมั่นใจได้ในประสิทธิภาพของปืน ใครเล่น skin นี้นะไม่ต้องคิดเยอะ โดดเข้าไปเลย โดดเข้าไปหาศัตรูแล้วบรรจงกดค้างไปเลยนะครับ แล้วข้างบนขึ้นไปทำอะไรอ่ะ ซ่อมหลังคาเหรอ กระเบื้องแตกหรือเปล่า ขึ้นแล้วไม่ยอมลงด้วยนะ เวลาเล่นนะครับคือเข้าไปใกล้ๆต้องมั่นใจในปืนนะแล้วก็กดค้างไปเลยผมบอกเลยไม่รอด เราเนี่ยไม่รอด ไม่รอดก็บ้าแล้วนี่ดูระยะไกลยังแรงอุ้ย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 เดี๋ยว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 ครับพี่ พี่ก็มาไวเกิน ตกใจแจ็คกี้ หลอนหลอนหมอนอยู่ไหน ไอเราก็ห้าวซะด้วยสิ ก็วิ่งยิงอย่างเดียวเลย ไม่คิดว่าเขาจะมาข้างหลังไง พอพุ่งมาแบบนี้ก็ว้าวุ่นกันเลยทีเดียว รออะไรอ่ะวิ่งดีเอ <laughs> อาจจะแฮ่ยังอยู่ในไอวอลเหรอ ออกไม่ได้ใช่ไหมเราอ่ะนี่แน่เอาไปหนึ่งลูกช่วยละลายให้นะ นี่แน่จ่อยิงไปดิ ระยะใกล้ไว้ใจได้นะครับซองไททันทำเป็นเล่นไป คือเมื่อก่อนอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยว อย่าเพิ่งมาก่อนเอาตอนนี้ก่อนใครก็โผล่มาข้างหน้า จะเข้าวงเหลอไม่ให้เข้านะจ๊ะ เฮ้ย แล้วใครเขามายืนยิ้มอยู่ริมทุ่งหญ้า อันนี้คือเพิ่งเกิดใช่ไหมเพื่อนชุบมาแล้วมาเล่นใช่ไหมเราอ่ะงั้นเดี๋ยวผมจะโชว์ไฮไลท์ให้ดูนะฮะ <laughs> รู้จักหรือเปล่าไฮไลท์มิติใหม่แห่งวงการ freefire ไม่ได้ทำไฮไลท์นานมากแล้วนะเนี่ยเมื่อก่อนทำบ่อยเดี๋ยวนี้ก็เริ่มหมดกระแสนะครับ เฮ้ย มีคนหลังตู้เลยยืนยิ้มอยู่ ยืนยิ้มอยู่ริมตู้อีกแล้วจ้า ตอมตอมตอม ตอมตอมตอม เนี่ยแรงจัดล่วงตั้งแต่เม็ดที่สองนะครับจ่อๆแบบนี้อุ๊ยมีซองยาวด้วยเอามานี่เลยน้องเดี๋ยวพี่เล่นเอง ขอซองยาวคู่ส่งท้ายช่วง late game ซะหน่อยเฮ้ยเมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียง ลิงหรือจ้า ลิงจักจักรักจริงๆลิงก็ไม่รอดนะบอกเลยเฮ้ย แจ็คกี้กำลังไป อุ้ยไม่ทัน ไอ้บ้าเอ้ยนี่มัน snipe คู่นี่ว่า ตัวสุดท้ายเว้ยไม่เป็นไรชุบได้ตู้อยู่ใกล้พอดี ตัวสุดท้ายมันเล่น snipe คู่คุณผู้ชม เดี๋ยวมันจะเจอมิคาสะลูกซองคู่ ซองไททันนี่ จี เอ็ม เขาอาจจะอยากให้เป็นสัญลักษณ์แห่งความมีพลังไง เขาเลยใส่ยิงแรงมาสอง แถมเจาะก่อให้อีก คือกะแบบว่าโดดเข้าไปเนี่ยตายแน่นอน ศัตรูตายนะไม่ใช่เราตาย โดดเข้าไปศัตรูไม่รอดแน่นอน ใส่ความแรงมาให้สักขนาดนี้ มาได้เวลาลุย จังหวะนี้มิคาสะอุ้ย มิคาสะร้องอุ้ยเลย เจอสับ snipe ระยะไกล เออยิงกดมันแจ็คกี้ แม่เขาเปิดศึกระยะไกลแบบนี้ สวน อาร์ จี เอส ไปเดี๋ยวอย่าไปหยอง เรามีสอง เราต้องใช้พลังแห่งมิตรภาพให้เป็นประโยชน์ เขาไม่เรียกลุมนะ เขาเรียกว่าคนมันเหลือเยอะกว่า ปิดทางยิงไป จังหวะนี้มิคาสะวิ่งเข้าไปตำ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  ตำ ลาก่อย แม่บทนี้ปืนคาก็โหดเหมือนกันนะเนี่ย ยิงทีเลือดลดหวบ ก็สนุกดีนะครับ ซองไททันนานๆหยิบมาเล่นทีนี่ผมว่ามันมันใช้ได้เลยนะ แต่ที่สำคัญคือเราต้องเข้าไปจ่อยิงใกล้ๆนะครับ และแจ็คกี้เขาเอาอะไรมาทาเนี่ยปากดำเลย